ผู้ใหญ่จินตนาชื่นกมลกลุ่ม OOCC ตำบลคลองวัวค่ะ วันนี้ผู้ใหญ่จะมาแนะนำ กลุ่ม ผลิตภัณฑ์ไม้กวาดของ กลุ่ม OOCC ตำบลคลองวัวของเราที่เรามีกลุ่มนี้มาได้เพราะว่า ได้รับการสนับสนุนจากกศน.ตำบลคลองวัวที่ ได้ ทำให้ผู้สูงอายุเรา มีผลิตภัณฑ์ดีๆของในกลุ่ม แรกเริ่มจะมาจากกลุ่มกศน.ได้มาสอนผู้สูงอายุที่รพ.สต.คลองวัว พอผู้สูงอายุ ไปทำแล้วก็ จุดประกายที่ว่าเขาสามารถทำได้อยู่บ้านก็ทำได้ ก็เลย มาปรึกษากับผู้ใหญ่ว่า ในตำบลเราเนี่ยเราอยากจะทำไม้ฝาดเนี่ย จะดีไหม ก็เลย ปรึกษากับคุณครูที่กศน.อีกทีหนึ่งครูกศน.ก็เลยมาเป็นพี่เลี้ยงให้เรา แล้วเรา ก็ได้รับสนับสนุนจากงบของพช.มาอีก ก็เลยเป็นการที่ว่า เราได้มารวมกลุ่มอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็ได้กลุ่มของกศน.นี่แหละมาเป็นพี่เลี้ยงเพราะว่าเราได้แต่งบประมาณค่าวัสดุแต่ไม่มีค่าครูมาสอนให้เราไม่มีค่าวิทยากร เราก็เลยได้ คุณครูแล้วก็ได้ ผู้สูงอายุที่เราทำเป็นแล้วก็มาสอนต่อๆกัน แล้ว ก็ดีข้อดีที่ว่าเด็กก็ทำได้ผู้ใหญ่ก็ทำได้ แต่อุปสรรคเราคือค่าวัสดุมันยังแพงแล้วก็ ค่อนข้างที่จะค่าขนส่งเราต้องไปซื้อไกลแต่ข้อดีคือ ทุกคนสามารถทำอยู่กับบ้านแล้วก็ เอาไปขายก็มีรายได้เพิ่มขึ้น แล้วตอนนี้ เราก็เอาไปจดโอท็อป เป็นกลุ่มของ ในตำบลของเราเป็นในหมู่บ้านของเราแล้วก็ เอาไปขายได้เป็นบ้างบางส่วนแล้วมีเงินทุนมาในหมู่บ้าน ซึ่งเป็นข้อดีของหมู่บ้านของเราที่กศน.มาให้ความรู้ดีๆของในตำบลคลองงัวค่ะ สนใจผลิตภัณฑ์ของเราสินค้าของเรา สามารถจะติดต่อที่ OOCC กลุ่มอำเภอเมืองหรือผู้ใหญ่จินตนาชื่นกมลเบอร์โทร 086-411-8879 หรือสามารถที่จะมาดูในหมู่บ้านของเราได้ค่ะ